อืม
เอาหยิบเอาเองสิ
เอ้ย อืม แล้วทุกคน พ่อผมไม่สามารถชนะได้หรอก ฉันจะแกล้งพ่อตัวเอง ผมจะแกล้งพ่อตัวเอง ที่นคร อี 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 อีวอนี่วอนี่
ไม่ตรง ไม่ตรง
โอ้ได้แล้ว yes เอาอีก
ไม่มีจอเห็นเราอ่ะ ถ่ายรูปน่ารักแบบ
ต่อเลย
ไม่ตรง
โอ้ยทุกคน ทุกคนครับมันจะตายแล้ว
จ่ายตังค์ไหม
เอ้ย ได้รับ อะไร
นี่นี่
No. South Korea. No way.
เฮ้ยเฮ้ย
นี่คือเล่นใครตกก็โดนใช่ไหม
ได้ที่ขีดเลิกตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเย่เย่เย่
อย่าโดนหนูดิ
Oh my god.
อย่าโดนฉัน
Done.
เฮ้ย
ถึงถ้าเกิดว่าเขาออกนะ โอ้ยทุกคน จะเป็นอันได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ไหมเนี่ย เป็นกล้องเป็น ผม เราจะแบบไม่ต้องรู้นะ ไม่ต่อ โอเคโอเค เอาต่อนะครับ เฮ้ย อี จิ๊บ yes เออ
What do you face?
อือ อ้า
ไปแงะทำไม
ขอ ทุกคนผมแพ้ในการเล่นตอนมาต่อที่เกมที่สองนะครับ เกม Guess Who มาว่าใครชนะก่อน เริ่มจากตา ผมนะ เป็นสัตว์มีสัตว์บนบกไหม
บนบก
บก
แล้วก็ ถามบ้างเนี่ยเหรอ
ไม่สมมติ เดี๋ยวนะ หนูถาม ถ้าเกิดบอกว่า มีสัตว์ สมมติหนูถามว่า มีสัตว์ ทะเลไหม
มันขัดกันถามคนละทีไม่ใช่เหรอ
ใช่
เออก็ตั้นบอกว่าเป็นสัตว์บกไหมใช่เป็นสัตว์บก
ใช่
ปออาถามตั้นมั่ง
โอเคสัตว์บกแสดงว่า สัตว์บกใช่ไหม
ของตั้น เป็นสัตว์ทะเลหรือเปล่า
เรียก
ตั้นเป็นสัตว์ทะเลใช่ไหม
มีสัตว์ทะเลหนึ่งตัว
เนี่ยตัวนี้อ่ะป้าจะทายตัวนี้ตั้นตั้นก็ต้องทายตัวนี้ป้าเข้าใจเปล่าไม่ให้ดูแค่นั้นเอง
ฮะ สัตว์ปั๊บเป็นบนบกไหม
ก็เนี่ยหอป้าเป็นบนบก ตั้นก็ปิดตัวที่มันเป็นทะเลไปได้เลยแล้วตั้นน่ะเป็นทะเลใช่เปล่า ของตั้นเป็นสัตว์ทะเลใช่เปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่สัตว์ทะเลด้วยเหรอ
เกมยากนะครับ
อ่ะตาตั้นถาม
เป็นสัตว์ที่เป็นอยู่ใน เขตร้อนไหม
เห็ดร้อน
เขตร้อน
ของตั้น บินได้ไหม
บินไม่ได้
บินไม่ได้ บินไม่ได้เหรอ อ๋อทีนี้มันก็ไม่มีอะไรบินได้ถามทำไมอ๋อบินไม่ได้ก็ปิดตรงนี้ไป
ต่อไป
อืม
ของป๊าเป็นสัตว์ ที่
นี่เพลินนั้นตลก
อยู่กับเรากันเป็น
หาอาหารตอนคืนหรือเปล่า
ว่าลูกตลก
ไม่ใช่
นี่จะวาด
ของตั้น
แต่ป๊า
นี่นี่ เอาแต่ไอ้นี่มากกว่า
เป็น มีสี่ขาหรือเปล่า
มีสีขา
มีสี่ขา
เออเกมอะไรมันเล่นยังไงอ่ะไม่เข้าใจ
เฮ้ย
เออมันก็นึกว่าแต่งหน้า
มีสี่ขาจะปิดทำไม
ไม่ได้วาดรูปหน่อย
ไม่มีสี่ขาป่ะไม่มี ไม่มีสี่ขา สี่ขาสี่ขาสี่ขา
ป๊าป๊าเป็นสัตว์ที่ดึกดำบรรพ์หรือเปล่า
ไม่
ป๊าป๊าเป็นสัตว์ที่บิน
ของตั้น เออ เป็นสัตว์ กินเนื้อหรือเปล่า
ไม่
อืม
ป๊าสัตว์ป๊าสามารถบินได้ไหม
บินไม่ได้ ของตั้น เอ่อ ว่ายน้ำได้ไหม
ไม่ได้
ว่ายน้ำไม่ได้
ถ้าป๊าเป็นกินเนื้อไหม
กินเนื้อ
โอเคไม่ใช่หมดเลย มีไม่กินเนื้อป่ะ
หมีที่ไหนกินเนื้อตลกนะ
อ๋อ ไม่กินเนื้อ
เอ่อ ของตั้น
ไม่กิน แรดไม่กินป่ะกินเนื้อป่ะ
แรดก็ไม่กินเนื้อ
ตัวตัว
เฮ้ยอะไรจะเร็วขนาดนั้น ของตั้น
พวกนี้เหลือเป็นสัตว์ที่กินใบไม้หรือ กินอย่างอื่นหมดเลย แต่มีสองตัวเขาเขากระดาษก็มีกินใบไม้
เอ่อ ปีนต้นไม้ได้ไหม
ไม่ได้
ปีนต้นไม้ไม่ได้
มันกินใบไม้เป็นอาหาร
ตั้นถามฟ้าสิ ตั้นจะชนะแล้วตั้นต้องถามฟ้าสิ
มันเป็นมันเป็นลายไหม
ไม่มีลาย
ที่มีลาย ตัวเดียว เฮ้ย
จะตอบเลยว่า
ผิด เป็นสัตว์เจ้าป่าหรือเปล่า
นั่นตัวอะไร
ฮะเนี่ย บอกคำตอบ
อ๋อก็ป้าเหลือเนี่ยอยู่ในนี้ไหม
นี่ นี่
โอ้มีลาย
แต่ดูดิแล้วปิดอยู่อันสุดท้ายอ่ะ
เออเนี่ย แสดงว่าเรายังถามไม่ดีอะถามไม่ดี
นี่ เอาใหม่ ตาเราตอนที่สองจนกว่าผมจะแพ้ อันนี้บ้าง เปลี่ยนอัน มันจะสลับขึ้นเลยนะครับอันที่สอง ปรับขึ้นปรับขึ้น ปรับขึ้นตามหนูก่อนนะ ปรับป้าสัตว์เป็นสัตว์กินเนื้อหรือเปล่า
ไม่ใช่
โอเค อะไรอีก
ของตั้น
กินเนื้อไม่ใช่เนาะ
ของตั้น อยู่ในน้ำหรือเปล่า
ไม่ใช่
อืม อืม เอ๊ะ
เป็นสัตว์อยู่ในน้ำเปล่า
ไม่ใช่
เป็น
ปีนต้นไม้ได้หรือเปล่า
ไม่เป็นสัตว์เลื้อยคลานหรือเปล่า
ไม่ใช่ อืม กินเนื้อหรือเปล่า ไม่กินเนื้อด้วย
สัตว์กินได้ไหมเขากินได้ไหม
ฮะ
เขากินได้ไหม
อะไร
กินกินได้ไหมจะบอกว่า
กินได้
กินไม่ไม่บินได้ไหม
เมื่อกี้ตั้นป้าถามตั้นว่ากินเนื้อไหมตั้นบอกว่า
ไม่กิน
ไม่กินเนื้อใช่ไหมเดี๋ยวดิ ใจเย็นดิมัน
ถามหน่อย
ไม่กินเนื้อไม่กินเนื้อ
บินเปล่า
ไม่บิน
โอเค
อืม อ่า อ่า วิ่งเร็วไหม
ไม่เร็ว
วิ่งไม่เร็ว ตั้นถามสิ
เป็นสัตว์ดึกดึกดำบรรพ์ไหม
ไม่ดึก อืม
ทุกคน โอ้ น่าจังเลย นะครับทุกคนเขานานมากจนกว่าจะถามได้อีกห้าล้านปี
อยู่บนต้นไม้ไหมอยู่บนต้นไม้ไหม
ไม่
เฮ้ยเมื่อกี้ถามไปแล้วนี่หว่านะอยู่บนต้นไม้ ไม่อยู่บนต้นไม้ บินได้ไหม
บินไม่ได้
บินไม่ได้
เป็นสัตว์ที่กระโดดสูงไหม
ไม่สูง ตั้ง
ฮะป๊าป๊าถามหน่อย
อ่า หืม
ว่า จิ้งจอกมันกินมันมันกินมันกินเนื้อเปล่า
กินสิ
โอเคแสดงว่าผมไม่
เป็นสัตว์กินเนื้อหรือเปล่า
ไม่
ไม่กินเนื้อ เมื่อกี้ป้าถามไปยังวะ
เป็นสัตว์เป็นสัตว์ที่เป็นพาหนะไหม
ฮะ
แบบสามารถขี่ได้แล้วพวกเนี้ย
ขี่ได้ไหม ขี่ได้
ขี่ได้ ช้างมันขี่ได้ป่ะนะ ช้างขี่ได้
ได้ดิ อ่า
ไอ A L P A A C A ไอตัวเนี้ยได้ไหม
อัลปิก้า อัลปาก้าอัลปาก้าใครเขาขี่กัน
ไปกัน โอเคมันไม่มันไม่ขี่ ขี่ไม่ได้
เออ
ช้างขี่ได้ใช่ไหม
ได้
เพนกวินอะ
ในตัว
แพนเพนกวินขี่ได้ไหม
ใครจะไปขี่เพนกวินตั้งตลก
หมีอะ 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 หมีขี่ได้ไหม
หมีใครก็ขี่หมีไม่ขี่เหรอโอ้
แรดอะ
เออ
แรดอะขี่ได้ไหม
ไม่ได้ใครไปขี่แรดน่ากลัว เออ
แล้วไอ้น้ำมาลายอะ ขี่ได้ไหม
ม้าลายก็สัตว์ป่าไม่มีขี่
ลิงขี่ไม่ได้แล้วม้าขี่ได้ วัวขี่ไม่ได้ แพนด้าก็ขี่ไม่ได้ แรบบิทก็ขี่ไม่ได้โคล่าหมี โอ้เหลือแค่สองตัว
ตัวมันมีลายไหม
หมี
มีลายด้วย เสร็จเลยมีลาย โอ้จบแล้วจบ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 
ไม้เปล่า
ไม่ใช่ อ่า อืมเหรอ เออถามอะไรดีวะ
คอยาวเลยนะ คอยาว
คอยาว ป้าจะถามตั้นว่าคอยาวไหม
ยาว
คอยาวก็ชนะเลยดิ
อะไร เฮ้ยยังไงอ่ะ ฮะ
นอนกันเถอะง่วงนอนอ่ะ
อะ วัวไม่ขี่ด้วยเหรอ
ได้ดิ
ขี่ว่าวัวขี่ไม่ได้
ถามว่าหมีวัวขี่ได้ไหม
วัวขี่ได้จ้า
อ้า
สมัยก่อนคนเขา
วเราปิดไปทำไมอ่ะ
สมัยก่อนคนเขาขี่วัวขี่ควาย
สมัยก่อนคนไทยขี่วัวขี่ควายขี่ช้าง
แล้วนี่
ทุกคนนะครับความรู้ความรู้
นี่ กินเนื้อได้ด้วยเนื้ออะไร
เนี่ยหนูกวาง
เนื้อวัวกินได้ นะเก็บ
นะครับ เราจะไป
สนุกมากครับ